ถ้าเปรียบชีวิตคือการเดินทางคงมีหลายครั้งที่เราต้องพบกับทางแยกบางครั้งเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจเลือกอาจเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตถ้าคุณเลือกเดินหน้าแบบไม่เหลียวหลัง ชีวิตในอีก10ปีข้างหน้าคงเป็นแบบหนึ่งผู้พิพากษาหนุ่มที่กำลังจะได้แต่งงานกับลูกสาวรัฐมนตรีว่าท่านเห็นของที่ผมส่งไปให้หรือยังครับแกร้องการอะไรจะเอาสามล้านแต่ถ้าคุณลังเล <Hey! S 2> และอยู่เทินกลับมาเสียใจด้วยนะครับคนเจ็บเสียชีวิตแล้วไอเนี่ยแหละที่เป็นคนขับรถชนพี่เจบตายอุ้ยไ,ไม่เจ็บใช่ไหมคะก็บอกแล้วไง,งว่าเราไม่ได้เป็นคนชนก็พี่เราตายทั้งคดนะ่ะหรือถ้าคุณตัดสินใจจออ เพื่อทำสิ่งที่ควรทำคุณเจ็บคุณคิดอันตรายแล้วครับชีวิตคุณก็คงจะไม่เหมือนเดิมพี่โตงใช่ไหมผมเจคนที่พี่เคยชื่อวยชีวิตไว้เมื่อสิบปีที่แล้วมันก็แค่คนเร็วๆคนนึงพี่โตงลุงนี้ม่กูปล่อยให้รถคว่ำตายไปตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนก็ดีคำถามคือคุณจะรู้ได้ยังไงว่าทางเลือกไหนคือคำตอบที่ถูกที่สุดเรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอโต้งมันยังไม่จบหรอกฝนหนูไม่อยากให้มันลืมว่ามันเป็นคนทำ ูนี่แหละจะทำให้ชีวิตมึงชิบหายได้ต้องไม่ได้ผิดอะไรเลยอย่ามากล่าวหากันมั่วๆได้ป่ะก็ทำจริงๆก็ลาไปสิไปดิจะนนีนไ่ไปเลิกช่ไหม